สวัสดีทุกคนวันนี้มาอยู่ที่สวนนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งกินกับ จุฑาทวยนะครับ ที่สั่งมานะ ก็จะเป็นหมูกระเทียมแล้วก็ไข่ดาวแบบนี้นะครับ เจ้านี้ใช้ได้ ซื้อก่อนเธอซื้อหน่อยสิอร่อยไหมของเธอของจุฑาทวยจะเป็นนี่ ผัดขี้เมามามานะฮะ จานจะอยู่หน้าจานจานละประมาณเท่าไหร่60ป่ะวะ60
60-70
60 70ประมาณนี้แหละเพราะที่สวนนะครับต้องเข้าใจนิดหนึ่ง มา
เข้าใจว่า
ว่าสินค้ามันแพง อืม
บอกเขาเผ็ดน้อย
อืม อ๋อ อืมกินได้หมดละ เจ้าไข่ไปเลย จะไม่เอา
ไม่สุกปะ
เออ
น้ำมัน
ลองให้น้ำมันน้อยนะ เนี่ย มาผัดขี้เมา อืม ชอบมาม่าผมชอบ เวลาเขาทำนะ เขาจะไม่ผัดจนเส้นเละเกินไปมันจะกรุบๆ al dente al dente อ่ะดีมาก Love it.
อันนี้หมูเขานุ่ม
อืม เดี๋ยวคุณอยู่ดัดด้วยทีนี้ถามนิดหนึ่งสเปคผู้ชายแบบไหนที่คุณมีความรู้สึกว่ายี้มากไม่อยากเข้าไปยุ่งเลย
พี่เก๊ก
พี่เก๊ก พี่เก๊กยังไงอะ
อย่างเงี้ย
บ้าง พี่เก๊ก แปลว่าพี่โม้ผ่าน
ก็ประมาณนั้นน่ะขี้โม้ขี้เก๊กอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อืม
ก็ดูดิฉันชอบผู้ชายที่เหมือนเขาถ่อมตัวไม่เวอร์ไม่โอ้อวดไม่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
อืม ตอนที่ผมคบกับคุณผมก็ถ่อมตัวมา13 ปีว่าผมจน
อันนั้นเรื่องจริง <chuckles>
<laughs> ไม่เดี๋ยวแล้ว ทีนี้ อะไรนะ ผู้ชายใส่แว่น อะไรผมไม่ได้หมายถึงผมหมายถึงว่าผู้ชายใส่แว่นมีเสน่ห์ไหม
ก็ มีเสน่ห์แต่ที่จะเจอมามันก็แบบ เขาจะมีเส้นบางๆของเขาอยู่อะ
อืม
อืมแต่ก็ไม่ได้พาดพิงนะมันก็ไม่ได้ทุกคนเข้าใจเปล่าแต่หมายถึงว่าคนที่เราเจอ
อ่า เดี๋ยวก็ อย่างผมเนี่ยไปเลนกันแสง เป็นเรื่องกันแสงแสงสีฟ้าแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงก็ไม่ได้ Anti นะ
อืม
ว่าใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นแต่ว่า
อืม
พอเราคุยอะเข้าใจเปล่า
อืม มันจะมีความรู้สึกอย่างบางอย่างใช่ไหม
เราก็จะรู้สึก หมายถึงว่าตัวเขาเองอะ
อา
คือเขาแสดงของเขาออกมาก็เหมือนแบบเออมันมี
อ๋อ
อะไรบางอย่างที่เราแค่รู้สึกว่าแบบ
คล้ายๆกันแปลว่าคุณเคย
อืม
คุยกับคนที่ใส่แว่นมาแล้วหลายคนคุณถึงจับพิรุธจับสังเกตได้
อืม2-3คน
โอ้ แปลว่าถ้าใส่แว่นเนี่ยต้องไม่ใช่แว่นสายตาต้องเป็นแว่นเท่ๆแบบนี้ แว่นกันแดดธรรมดา ขอบแน่
แล้วใครจะไปรู้อะคนไม่ใส่แว่นก็มี
ๆอา
ถูกเปล่าล่ะ
โอเค
อืม เราก็ต้องลองคุยกับเขาดูก่อนว่าเออ ทัศนคติเขาหรือความคิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคมีมันตรงกับเราไหมเออเขาแบบ เขาคุยกับเราแล้วเราโอเคหรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่า
แล้วผู้ชายแบบไหนที่คุณมีความรู้สึกว่าว้าวมากแบบคุณเจอแล้วคุณโอ้โฮเฮ้ยผู้ชายคนเนี้ยโดนใจตรงสเปกมาก
ชอบการถามไถ่อะ
เป็นห่วงสารทุกข์สุขดิบทุกอย่างที่เขาใส่ใจเรา
ใช่คือจุดเริ่มต้นที่ดีมันก็ต้องแบบว่าเกิดจากการแบบ ถามไถ่หรือว่า เรารู้
อืม
เรียกเขาเรียกว่าไรนะ เหมือนเขารู้ความเป็นมาของเราใช่ไหม
อา
แล้วเราก็จะรู้ความเป็นมาของเขา มันเหมือนมันก็เป็นการแบบว่า ได้เรียนรู้กันเบื้องต้นในระดับหนึ่งแล้วอะว่าอ๋อโอเคเขาทำงานอันนี้นะเขาอยู่กับที่บ้านเหรอหรือเขาอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไงเข้าใจเปล่า
อืม อืม อืม
มันก็จะแบบเกิดการแบบถามไถ่อะเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์เริ่มต้นที่ดีมากกว่า
อืม อืม
เออ ประมาณนั้น
แล้วทีนี้ถ้าผู้ชาย ที่ เขาเรียกอะไรนะยังติดต่อแฟนเก่าเป็นปัญหาสำหรับคุณไหมแต่เขาไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ไม่
เป็นเพื่อนกันแหละ เหมือน เหมือนผมกับคุณเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ฉันเป็นคนที่ ไม่ได้เอาอดีตมายึดติด
อา
แต่เพียงแค่ณปัจจุบันน่ะเขาต้องชัดเจน
อืม
เข้าใจเปล่า
อืม
เพราะอันนั้นมันคืออดีตอดีตก็คืออดีต แต่ถ้าปัจจุบันน่ะ มันอยู่ที่ว่าเขาทำให้เราอะ สบายใจเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
อืมก็แค่นั้นเอง
อืม
ติดต่อได้คุยได้นะ
อืม
แต่แค่ทำให้เรารับรู้ว่า มันไม่ได้มีอะไรอะ
อา
เข้าใจเปล่า
ผู้ชายต้องทำให้คุณเชื่อใจก่อนว่าเขาไม่ได้มีอะไร แล้วถ้าเกิดเขา
ใช่
ทำงานร่วมกับแฟนเก่าอะ คุณคิดไง
ก็ไม่มีปัญหาแต่เขาต้องเคลียร์อะไรให้มันชัดเจน
อืม
อืม
แฟนเก่ายืมเงินได้ไหม
ยืมได้
ยืมแต่ไม่คืน
เดี๋ยวคืน
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าสมมุติคุณมีแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่ของคุณเนี่ยมีแฟนเก่าแฟนเก่ายืมแฟนคุณเนี่ยแล้วเขาไม่คืนอะได้ไหม คุณจะคิดอะไรไหม
ก็มีนิดหนึ่งนะ
อืม
แต่ถามว่าก่อนจะให้ยืมอะ เหมือนทางคนของเราก็ต้องถามเราก่อนถูกเปล่า
อืม
ว่าเออเธอเหมือนแบบ อืมเหมือนแฟนเก่าทักมานะ
อืม
เขาจะยืมเงินฉันไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็ต้องคุยกันแหละจริงอยู่ว่ามันคือบัญชีเขาอะเขามีสิทธิ์
อา
แต่ถ้าสำหรับฉันนะอันนี้คือในมุมมองฉัน
อืม
ฉันก็จะแค่รู้สึกว่า ถ้าบอกกันสักนิดหนึ่งอะ
อืม
เหมือนให้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันยังดูโอเคไง
อืม
แต่ถ้าไม่บอกเลยแล้วพอเรามารู้ทีหลังอะ ความคิดเราก็จะเปลี่ยนแล้วว่า มันมีอะไรเปล่าวะ
อืมอืม
ทำไมถึงให้ยืมเราไม่บอกวะ
ก็คือต้องตรงไปตรงมาที่สุดเปิดเผยให้รับรู้กันไปเลยไหนๆคบกันแล้ว
ใช่ ใช่อันนั้นมันคือสิทธิ์เขาว่าเขาให้ยืมก็ใช่แต่ในเมื่อคือณตอนเนี้ย คุณคบกับเราอยู่อะ เออเพราะฉะนั้นคือ ความเชื่อใจหรือความที่มันแบบบริสุทธิ์ใจอะ
อืม
มันก็ต้องมีควบคู่ด้วยอะ อืม
มันก็คงเหมือนผมแหละถ้าผมไปเจอแฟน
อืม
เฮ้ยอะ เดี๋ยวก่อนนะถ้าผม ไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งคุณสามารถไปช่วยจีบด้วยได้ไหม
เข้าใจ
โอเค เดี๋ยวพาไปดู ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไงบ้างกับการเริ่มจีบผู้หญิงคนใหม่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อ่า Orange
<chuckles> ผลไม้หรือว่าสี
ค่ายมือถือ
<laughs>
ผม dtac <chuckles> กลัว dtac <chuckles>
อืม
เหรอเหนือกว่าทีนี้สมมุติถ้าเกิด อันนี้มันเป็นปัญหาคลาสสิกมาก
อืม
คนที่เลิกกัน ส่วนมากจะไม่ค่อยคุยกับแฟนเก่าแต่คุยคุณกับผมยังคุยกันได้สมมติถ้าผม ไปมีแฟนใหม่
อืม
คุณกล้าคุยกับแฟนใหม่ผมไหม
กล้า
คุณไม่ได้เลยรู้สึก
อืม
โกรธ
อืมมันไม่มีความ
รังเกียจ
หึงหวงมันไม่มีความอะไรแล้วอะ
ตอนนี้คือเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
มันเหมือนมันแค่มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เรียกว่าไงนะ มันเหลือแค่ความห่วงใยเข้าใจเปล่า
อืม
ห่วงใยหรือเหมือนแบบ เหมือนอยากเห็นว่าเฮ้ยเออเธอไปได้ไกลอะเออเธอไปได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม พริกเข้าตาเหรอครับน้ำตามันซึมๆ
<chuckles> เผ็ด
อ๋อเผ็ดนะโอเคดีนะใส่แว่นอะ มองเห็นไหมไม่เห็นเนาะ อืม ผมเคยพา จุฑาทวยไปเจอแฟนเก่าผมนะ แล้วก็สั่งเค้กงานวันเกิดของเขาด้วย
อืม
แต่จุฑาทวยเขาดีตรงที่ว่าก็คือโตๆแล้ว ก็ไม่ได้อะไร เขายังคุยถูกคอคุยถูกคอเหมือนเพื่อนกันเลยนะกอดหอมแก้ม
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง
อ๋อโอเค
เจอแค่ครั้งเดียวเองมั้ง
เออเจอครั้งเดียว
แล้วมีใครอีก แฟนเก่าเธอมีใครอีกที่ฉันไม่เจออะ
เราอย่าพูดเรื่องนี้เลยเราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่ากับข้าวอร่อยปะ
<chuckles> อร่อย <chuckles>
เดี๋ยวผมว่าผมก็จะดูทาทัวร์ จะไลฟ์สดร่วมกันนะครับเดี๋ยวน่าจะเริ่มเร็วๆนี้แหละ นะฮะก็เดี๋ยวรอดู ว่าช่องทางไหน
อืม
TikTok แหละเอาง่ายๆเนาะ เพราะน่าทำเสื้อผ้าด้วยกันผมขาดคนที่มาใส่ เสื้อผ้านะฮะส่วนจุฑาทัวร์ก็ขาดคน ตั้งไฟเอาง่ายๆผมเป็นคนตั้งไฟที่ดี ผมก็เลยจะร่วมแจมกันส่วน
ซัปพอร์ตกัน
ในอนาคตอาจจะมีน้ำพริกหรือว่าอาจจะเป็นสินค้าตัวอื่นเข้ามาเพิ่มนะฮะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพื่อใครมีสินค้านะคุณสามารถฝากเราขายได้นะ
อืม
คุณไม่ต้องจ้างเรา นะฮะ
แล้ว
คุณให้ส่
เราได้อะไร <chuckles>
วนแบ่งเรา นะฮะ เดี๋ยวเราขายให้แต่เดี๋ยวรอดูก่อนนะ
อืม อันนี้คือคอนเทนต์อะไรอะ
พูดเลย
อืมพูดเล่น
ที่ทำให้ฉันยอดขายได้ใน TikTok
ฮะ
เอาลง TikTok กับ YouTube
อืม
เพื่อให้ user มันเขาเรียกอะไรวะโปรไฟล์มีการขยับ
กระเตื้องเงี้ยเหรออืม
ฉันนึงขายของได้
อืมอ๋อ
แล้วฉันไม่ถ่ายทุก moment หรอกแม้ฉันไม่พกกล้องไปนู่นไปนี่หรอก
อืม
คือมันต้องทุกเวลามันคือคอนเทนต์มันเป็นเงินได้
อืม อืม อืมถามอีกถามอีก อยากตอบ
ฮะ
ถามอีก
ถามอะไร
ไม่รู้อยากถามอะไร
คิดไม่ออก ลืมละไม่ถามอะไร ทีนี้คืออย่างหนึ่งสมมตินะถ้าคุณมีแฟนใหม่ ผมก็มีแฟนใหม่เราสามารถที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันได้ไหม คุณกล้าไปไหม มันผมว่ามัน
ไปได้นะแต่มันต้องดูทั้ง ฝั่งเธอและฝั่งฉันเข้าใจไหมว่า
อ้าวถ้าฝั่งคุณไม่มีปัญหาฝั่งผมก็ไม่มีปัญหา
ก็ได้ก็ลองดู แต่คนอื่นก็จะมองว่าเหมือนแบบ มันอะไรวะ
เฮ้ยมัน มันแปลกๆมันตลกแต่ผมว่ามันทำได้นะเดี๋ยวนี้มัน
เปล่าแค่จะบอกว่าเหมือนทุกวันเนี้ยคนส่วนใหญ่อะยังงงว่า
เลิกกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน
เออเลิกกันแล้วมันยังคุยกันได้อยู่อีกเหรอ
อืม
อย่างเคสฉันรู้สึกนะว่าอย่างฉันกับเธออะ มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ คนรอบข้างส่วนใหญ่อะมักจะงง
อืม
แล้วยิ่งบวกกับ เลิกกันก็จริงหรืออะไรก็จริงแต่มันยังมีการแบบว่า support ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะเข้าใจเปล่า
อืม
จนคนกลับถามว่า มีโอกาสแนวโน้มกลับมาคบกันไหม
อืม
อา <clears throat> ซึ่งถ้าอันเนี้ย ถ้าณตอนนี้นะ
อืม
ฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ฉันกับเธออยู่กันจุดแบบเนี้ยมันสบายใจดี
อืม
อา <clears throat> แต่ถ้าถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนั้นคือไม่รู้
อืม
เออ แต่ฉันแค่รู้สึกว่า เราเลิกกันโดยการที่ เราคุยกันดีเปล่าหรือเปล่าวะ
อืม
หมายถึงว่ามันมีการพูดคุยกันเหมือนแบบ
อืม
มันไม่ได้ทะเลาะมันไม่ได้อะไรกันอะมันคุยกันเหมือนแบบเฮ้ยงั้นเราลองยุติความสัมพันธ์กันไหม
อืม
เออเพราะว่าเหมือนแบบณตอนนี้คือเหมือนพออยู่ไปคือแบบฉันก็ไม่ได้มีความสุขเธอก็อาจจะไม่ได้มีความสุข
อืม
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันไม่รู้ว่าณตอนนั้นคือเธอรู้สึกยังไง
ใช่ ใช่อันนี้คือปัญหาคลาสสิกของคู่รักเลยนะ ถ้าเกิดว่าคู่ของคุณอ่ะ มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆพยายาม
ไม่อยากฝืน
ประคบประหงมแล้วคุณยังไปฝืนต่อไปอ่ะผมว่ายังไงมันจะเจ็บช้ำมากกว่า ยุติความสัมพันธ์แล้วถอยออกมาคนละของเราคนละ29เนาะ91มันน้อยเกินไปคือต่างคนอาจจะต้องการเวลาของตัวเองอาจจะต้องการ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองส่วนไอ้เรื่องจะไปเจอคนใหม่หรืออะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องอื่นตามมานะครับแต่ว่าของผมกับจุฑาทวยเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยุติความสัมพันธ์นั้นก่อนที่จะเกลียดกัน
ใช่
พอเราถอยออกมาแล้วเฮ้ยมันก็ดีนะ มันรักมากขึ้นมันเป็นห่วงมากขึ้นแล้วผมก็ไม่ได้ เจ็บช้ำน้ำใจอะไรมากมายว่าวันหนึ่งต้องถอยกันมาเพราะสองคนต่างตกลงกันว่าจะถอยกันนะนั่นแหละฮะก็เลยแบบก็ยังเป็นเพื่อนกันได้จนคนอื่นบางทีก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ย มันมีอย่างงี้ด้วยเหรอยังทำงานร่วมกันได้ยังคุยกันได้ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันคือยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่ยังไปไหนมาไหนด้วยกันในบางครั้งนะครับแต่ไม่ใช่สถานะแฟนเป็นเพื่อนเนี่ยเฉยๆอันนี้ผมว่าโอเคดีนะครับ คือดีกว่าเลิกกันแล้วก็เกลียดกันก็มาด่ากันเอาลงเฟซเอาลง TikTok เอาลงอะไรบ้างเงี้ยผมว่า เดี๋ยว เผื่อคุณไปสมัครงานที่อื่นคนอื่นก็ต้องเห็นคุณไปเจอลูกค้าคนอื่นแล้วเผื่อเขาเห็นเขาก็จะรู้นิสัยคุณจริงๆว่าคุณเป็นยังไงอันนี้คือ ข้อสำคัญเลยนะฉะนั้น ผม จะไม่เอาลงพวกนั้นเลยครับคือถ้าเกลียดถ้าโกรธจริงๆเนี่ยด่าในใจนะฮะ ต่อหน้าค่อยด่ากันโดยไม่ออกสื่อ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือดีนะฮะโอเคคุณ
สะดุ้งเลย
<chuckles> มีอะไรจะพูดถึงผมไหม กับการเลิกกันครั้งนี้
ก็ไม่นะ
อืม
แรกๆมันก็มีแบบ เป๋ๆบ้างอะไรบ้างเนาะเออแต่พอแบบ เหมือนระยะเวลา
อืม
มันก็จะไอ้นี่เองแล้วก็ ฉันแค่รู้สึกว่า อย่างคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็อาจจะยังไม่ได้เข้าใจอะ
อืม
แต่ฉันก็แค่รู้สึกแบบ เวลามันจะช่วยนี่ของมันเอาเอง อืม
ใช่
เพราะเราไม่สามารถไปอธิบาย
อืม
ให้ทุกคนเขาเข้าใจได้อะเพราะว่าทุกคนคือแบบ
ใช่
ความคิดแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคือ ฉันเป็นคนที่เหมือนแบบไม่ค่อยอธิบายอะ
อืม
แต่เหมือนแบบ ให้เวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไอ้นี่ของมันเอาเอง
อืม
ประมาณ
โอเค ขอบคุณจุฑาถ้วยมาก ไม่ได้เต็มไปหมดเต็ม เดี๋ยวไปกินต่อทุกคนคือมันกำลังติดลมผมพูดเยอะ เขากินไปจะหมดจานแล้วเนี่ย ขออนุญาตมากิน ไปแล้วฮะวันนี้เดี๋ยวข้างหน้าค่อยเจอกันใหม่